ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อบุญรอดไม่น่ารอดค่ะ
วันนี้ผมมีคำภาษาเหนือมาให้พี่ทาย จดง่อน จดบะกุย จดปะกะตืน จดงีบคำไหนเด็กเรียนชอบทำครับ
มีอะไรบ้างนะ
จดง่อนคำสองจดบะกุยคำสามจดปะกะตืนคำสี่จดงีบพี่คิดว่าคำไหนเด็กเรียนชอบทำครับ
จนเงิน
พี่อยากลองไหม
คืออะไรอ่ะ
เอามือยกมือมายกมือมา
โอเคก็
มีสตินะคะ
ไอ้ไหมไอ้คำหนึ่งคำหนึ่งมันเหลือนะดูต้อง
ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
จะบักกะเบือ
แฟนพันธุ์แท้กับเมืองถูกต้องครับ โอ้โห
จริงเหรอแปลว่าอะไร
แปลว่าจดหนังสือครับ
อ่า
ครับเซฟครับ
ต้นอ้อค่ะ
จดบักกะงีบ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ชื่อแพนค่ะ ฟ้าค่ะ คำที่สี่หรือเปล่า
ครับอยากรู้ไหมมันคืออะไร
เอออยาก
เนี่ยมันทำไม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ชื่อปิงปิงครับ
ชื่อมาตังค่ะ คำที่สาม
ถูกต้องครับรู้ความหมายเหรอรู้ความหมายเราตอบถูกไหม
หนูมั่ว